ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร อย่าให้แม่เรารู้นะ อืม มีอะไรเปล่าลูก อ๋อไม่มีค่ะ งั้นฉันตั้งชื่อเธอว่าปาวานนะ ไปโรงเรียนแล้วนะ อืม อย่าลืมซื้ออาหารแมวมาฝากด้วยนะ จ้า กลับมาแล้ว อืม ลูกมากินข้าว งั้นฉันขอไปกินข้าวก่อนนะ หนูขอเอาข้าวไปกินในห้องนะคะคุณแม่ ได้จ้า ได้ครับลูก อ่ะ ไอติม ขอบคุณนะ เธออยากสวยไหม อยากสวยสิ งั้นจะโอมเพียงขอให้เธอสวยงาม ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรครับผม นี่ปาวาน อะไรครับผม พี่จะไปหาเพื่อนเขาก่อนนะ เดี๋ยวมา ได้ครับผม ขอโทษที่มาช้านะเพื่อน ไม่เป็นไร เธอดูสวยขึ้นนะเนี่ย ใช่ ฉันดูสวยขึ้นน่ะ ปาวานเรากลับมาแล้ว เย่ดีใจจัง แต่ทำไมคุยกับเพื่อนนานจัง ก็คุยเรื่องที่ไม่ได้เจอกันงานไง อ๋อ รู้แล้วครับ ทำไมลูกอยู่แต่ในห้องเล่นกับแมวล่ะ ก็หนูชอบเล่นกับแมวไงคะ ปาวานอยากกินไอติมหาไอติมให้ปาวานกินหน่อยสิ ได้จ้า